เจ้าตัวร่องเนี้ยขัดให้มันเนียนที่สุดนะครับผมลบคมนะครับผมไม่งั้นเรายิงไปเรื่อยๆอาจจะทำให้สายเราขาดได้นะครับท่านผู้ชมดูนี่พันท้ายไม้อย่างแข็งเลยครับไกกันนะครับผมระบบไกเป็นแบบนี้นะฮะนี่เหนียวขึ้นไป ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy ด้วยนะครับผม ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมคลิปหน้านะครับผมจะพามาทำอะไรนะครับผมอย่าลืมมาติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้